สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนแล้วนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยก็จะปิดแท่ง Time Frame Month แล้วนะคะ จบเดือนกันแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องทองของเราเนี่ยนะคะ ก็โอ้โห เทลงเรื่อยๆเลยนะคะ จากที่ฟิล์มบอกทุกคนเนาะว่า Time Frame Month เนี่ยน้องทองอ่ะเขาไปชนแนวต้านนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ย่อตัวลงมานะคะ และก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆบอกไปเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ว่าแท่งของ Time Frame Month เดือนนี้น่าจะปิดแดงนะคะ ซึ่งพอปิดแดงปุ๊บนะคะ มันก็จะกลายเป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame Month นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเดือนหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะย่อลงต่ออีกด้วยนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนไปดูกราฟกันค่ะเอาละค่ะทุกคนมาเริ่มดูจาก Time Frame Month กันก่อนนะคะเนี่ยที่ฟิล์มบอกทุกคนว่ามันติดต้าน Time Frame Month เห็นไหมคะ ซึ่งต้านนี้เป็นต้านประวัติศาสตร์นะ ซึ่งทองอ่ะมาสัมผัส สาม รอบแล้ว แต่ยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกคนเห็นไหมคะว่าเดือนนี้มีโอกาสเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ที่แท่งเทียนนะคะจะปิดเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งถ้าปิดเป็นสีแดงอย่างที่พิมพ์บอกว่าจุดนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวนั่นเอง มีโอกาสที่น้องทองเนี่ยจะย่อลงต่อนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะโอเค รู้แล้วนะคะมีโอกาสที่จะย่อลงต่อทีนี้ย่อมาดูใน time frame week กันบ้าง time frame week เนี่ยนะคะต่อให้น้องย่อลงมาเนี่ยแต่มันก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งมี demand เนี่ยรอรับราคาอยู่แถวแถวนี้นะคะทุกคนนี่รอน้องอยู่แถวนี้นะคะ เห็นไหมว่า สอง สวิงล่าสุดนะคะของ Time Frame Week เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ จะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่จนกระทั่งน้องทองเนี่ยสามารถทำลายโซนนี้ลงมาได้ โอเคไหมถ้าเกิดว่าทำลาย demand นี้หรือว่าชนะ swing low นี้ลงมาได้เมื่อไหร่ เฮ้ย เราต้องเริ่มเอะแล้วนะว่า เฮ้ย หรือว่าเทรนขาขึ้นเนี่ยจะจบแล้วโอเคไหมคะ ถ้าทำลายได้เราจะเริ่มเอะว่าขาขึ้นจบแล้วหรือยังนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถทำลายได้นะคะ พิมมองว่ามีโอกาสนะคะที่น้องทองเนี่ยจะย่อมาแถวนี้และปรับตัวขึ้นอีกนะคะ ทีนี้ปรับตัวขึ้นเนี่ยจะขึ้นทำ new high ต่อไหม หรือจะขึ้นเพื่อลงต่อ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตละกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยให้เรารู้ไว้ก่อนว่าโอ้ ตรงนี้มี demand ที่รอรับราคาอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งทำไมฟิล์มถึงบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะถึงโซนนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมีแนวรับแรกที่เป็นแนวรับตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาเนี่ยสามารถยืนได้มาโดยตลอดหลายสัปดาห์ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทุกคนเห็นแท่งนี้ไหม แท่งนี้นะคะ นี่ฟิล์มพาทุกคนดูพฤติกรรมแท่งเทียนเลยนะคะ เห็นไหมแท่งเนี้ยสังเกตได้เลยว่ามันปิดใต้ แนวรับนี้เป็นแท่งแรก เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าแนวรับนี้จะเอาไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าแนวรับนี้เอาไม่อยู่แล้วราคาทะลุลงได้แบบนี้ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะคะ ปิดแดงต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะว่าแนวรับนี้เอาไม่อยู่แล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนหน้าที่นะคะ จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนั่นเองทันไหมนะคะ เปลี่ยนหน้าที่จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเด้งขึ้นมาทดสอบ ตรงนี้เนี่ยแถวแถวราคา หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามสอง แถวแถวนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะเด้งขึ้นมาทดสอบ ถ้าไม่ผ่านนะ ก็จะลงต่อแบบนี้เลย โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ จุดนี้สำคัญมากๆ เดี๋ยวฟิล์มขอดูราคาก่อน อ่า ไปได้ถึงประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อ้าว ให้เป็นราคา หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วกันนะคะสำหรับแนวต้านนี้นะคะ นี่ เห็นไหมก่อนหน้านี้เป็นแนวรับ ตอนนี้โอ้โหหลุดลงมาแบบนี้นะคะ กลายเป็นแนวต้านแน่นอนนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะให้น้ำหนักว่า เฮ้ย ตรงนี้จะมองเป็น supply zone ได้ด้วย โอเคไหมคะ ตรงนี้อาจจะมองเป็น supply zone ได้ด้วย โอเค อาจจะเป็น supply ใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะคะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแรงขายเนี่ยเขามาแรงจริงๆนะคะ มีโอกาสที่จะส่งราคาลงไปถึงโซนด้านล่าง ซึ่งโซนด้านล่างนี้นะคะ จะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะคะ จนถึง หนึ่งแปดศูนย์หก เลยนะคะ โซนโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะตอนราคาลงมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะทราบแล้วเนาะว่าหน้าเทรด sell เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะหาจังหวะในการเทรด sell กันต่อ โอเค แต่นะคะทุกคนมันก็ยังมีแนวรับใน time frame day เนี่ยที่ใกล้ถึงแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยฟิล์มวางราคาเป็น หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นี่ ถ้าเกิดว่าเราไปดูใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนี่ยก็มีนัยยะสำคัญเหมือนกัน ต่อให้ดูใน time frame day เองก็เห็นเหมือนกันนะ เห็นไหมว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ เห็นไหม เคยเป็นแนวต้านนะคะ เคยเป็นแนวต้าน เห็นไหม สังเกตได้จากมันทิ้งไส้ลงไปนะคะ ย่อกลับขึ้นมาใหม่ทะลุไป ก็จะกลายเป็นแนวรับ เห็นไหมคะ หน้าที่ปัจจุบันตอนนี้คือเป็นแนวรับ เห็นไหม รับราคาอยู่พุ่งขึ้นไปป้าบแบบนี้นะคะ ตอนนี้กลับลงมา test อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะทำเป็นทำหน้าที่เป็นแนวรับนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้มีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึงแล้วก็อาจจะเด้งได้ โอเคไหมคะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จำเลขนี้ไว้ให้ดีๆ มีโอกาสที่จะลงถึงนะคะ ก่อนที่จะถึง demand week ข้างล่างอ่ะ ก็จะถึงอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งนะคะ เห็นไหมโอ้โห ชุดนี้อย่างสวยอ่ะทุกคน มีใครได้เทรด sell ตามลงมานะคะ จุดนี้คือแบบ เป๊ะมากนะคะ ต้าน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ตรงนี้นะคะ มี supply ชัดเจน drop base drop นะคะ ราคาขึ้น test ลงต่อนะคะ ยาวๆ แล้วก็ล่าสุดก็คือทำ new low ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะ sell ยังไงต่อดีนะคะสำหรับวันนี้ อ่ะ มาดูถึง time frame สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ สิ่งที่พิมพ์เห็นก็คือต้านนี้ค่ะ เป็นต้านล่าสุดเลยที่สร้างขึ้นมาใน สี่ ชั่วโมงนะคะ เห็นไหมราคาไม่สามารถที่จะยืนได้ค่ะ แล้วก็ปรับตัวลงมานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาเด้งไม่รู้จะเด้งจากอะไรนะคะ อาจจะตรงนี้มี ราคานัยยะที่เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ อาจจะเด้งได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะ buy เนี่ย อย่าลืมนะว่าการ buy เนี่ยยังคงเป็นการ buy สวนเทรนอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจำได้ไหมนะถ้าเกิดว่าสวนเทรนนะคะ อาจจะต้องลดเสี่ยงนะคะ รอ confirm ให้ดีนะคะ แล้วก็เก็บกำไรสั้นๆก่อน โอเคนะคะ ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเด้งขึ้นมา แล้วแค่ต้านแรกต้านนี้ยังเอาชนะไม่ได้อะก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้เลยเหมือนกันนะทุกคน อาจจะเป็นอย่างนี้ปั๊บลงงี้ โอเคไหมคะอ่าอาจจะเป็นภาพนี้ถ้าเกิดว่าแรงขายเนี่ยมีมากแล้วแบบแรงซื้อแบบแทบไม่เหลือแล้ว ก็จะเด้งได้แค่นี้ค่ะ แล้วก็ลงต่อ ซึ่งตรงนี้ต้านนี้จะอยู่แถวๆราคา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ โอเคไหม ซึ่งเมื่อวานเนี่ยจุดเนี้ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เนี่ยก็เป็นจุดที่ฟิล์มส่งแผนเทรดให้กับนักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยได้ sell มาแล้วก็เก็บกำไรกันไปสวยๆเลยนะคะ สวยมากจุดเนี้ยจุดเนี้ยนะคะ ก็ใช้ความรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านบวกกับโซนนะคะอ๋อคอนเทนต์แนวรับแนวต้านนะคะฟิล์มอัดคลิปออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำเป็นภาพไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพเนี่ย เดี๋ยวจะแชร์ลงไปหน้าเพจ Bravo Trade Academy Global นะคะใน Facebook เนาะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอที่พิมพ์อธิบายในเรื่องแนวรับแนวต้านเนี่ย เดี๋ยวรอเลยนะคะ เดี๋ยวจะอัพใน YouTube เนี่ยแหละนะคะ ก็จะไปใส่ไว้ใน playlist คลังความรู้นะคะ รับรองว่าทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปนั้นแน่นอน รอติดตามด้วยนะคะ โอเค อ่ะ นี่แหละนะทุกคนก็เมื่อวานเนี่ย sell กันมาตรงนี้ใช่ไหมคะ สวยงามนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วต้านเนี่ยยังเอาอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้เลย เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เรามอง sell กันแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยู่ๆราคามีแรงซื้อกลับขึ้นมาปั๊บทะลุนะคะ ถ้าเกิดว่าทะลุขึ้นมานะคะ ชนะ swing high นี้ขึ้นมาได้นะคะ ยืน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ได้ มีโอกาสที่จะไปหา supply ถัดไปนะคะ ซึ่งเห็นและ supply ถัดไปเนี่ยอยู่แถวๆนี้ ก็จะอยู่แถวๆราคา หนึ่งเก้าสองสาม อ่า เห็นไหม เห็นแท่ง imbalance แท่งนี้ไหมคะ นี่แหละค่ะ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาถึงนะคะ แล้วค่อยรอ confirm ในการเทรด sell อีกครั้งหนึ่งโอเคนะทุกคน อืม แต่ทีนี้เนี่ย การที่เรา sell เนี่ย ก็แถวจุดพวกนี้นะคะ ต้องรอ confirm ทั้งหมดเลย เพราะว่าอย่าลืมนะว่าตรงนี้มี demand อยู่เหมือนกันนะคะ มี demand อยู่เหมือนกันเนี่ย demand เนี่ยนะคะ ใน time frame day เนี่ยนะคะ ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรับราคาอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งทั้งสองฝั่งเลยว่า เฮ้ย demand จะเอาอยู่ไหม หรือจริงๆ demand อ่ะมันยังอยู่แหละทุกคน แต่ว่าแรงขายเนี่ยมันมีมากไงนะคะ ราคามันก็เลยไม่ไปไหนสักที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาฝั่ง sell เนี่ยเราต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ทุกคนอาจจะกลับขึ้นไปแถวแถวหนึ่งเก้าสี่ศูนย์อีกครั้งก็ได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังละกัน โอเค ทีนี้นะคะ นี่แหละได้แผน sell แล้วนะคะ สองแผนแถวแถวต้านแรก หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ต้านที่สองแถวแถวหนึ่งเก้าสองสาม โอเค ซึ่งถ้าราคาแบบแรงขายต่อเนื่องเนี่ยพิมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขอไปดูภาพใน time frame ที่เล็กกว่านี้ ตอนนี้ราคาติดแนวรับเดิมนะคะ แนวรับเดิมเนี่ยที่มันเด้งอยู่นะคะ ติดแนวรับเดิม อืม ย่อยลงมาถึง time frame สามสิบ นาทีนะคะ จะเห็น pattern pattern หนึ่งนะคะ ที่เป็น คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ ที่เป็น คิว เอ็ม แต่บอกก่อนนะว่า คิว เอ็ม เนี้ยมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นไหมมันดันมาจากแนวรับเดิม ดันดันมาจาก demand นะคะ เพราะฉะนั้น คิว เอ็ม เนี้ยเราอาจจะต้องรอ confirm นิดนึง หรือว่าถ้าใครจะเทรด sell ตรงนี้นะคะ แนะนำให้ลดเสี่ยงเอานะคะ ลดเสี่ยงเอา โอเค ชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแหกขึ้นไปเอาไงต่อ ถ้าเกิดว่าแหกขึ้นไปอ่ะ มันก็จะมีโซนนี้นะคะ ที่รออยู่ปั๊บ เป็น supply นี้นะคะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ supply นี้ แถวแถวราคา หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะคะ แถวแถวราคา หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเรียนคอร์สทองนะคะ กับ Bravo นะคะ ก็จะเห็นพฤติกรรมทองอันนี้ด้วย นี่อะไรเอ่ยนะคะ พฤติกรรมย้ำ low นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีก pattern หนึ่งที่เราสามารถที่จะเทรด sell ตรงนี้ได้ โอเคไหมคะ อ่ะ นี่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ พฤติกรรมทองแบบนี้นะคะ แต่ว่าจุดเข้าเป๊ะๆเนี่ยไปเรียนกันในคอร์สทอง โอเคไหมถ้าเกิดว่าใครอยู่ในคอร์สทองอยู่แล้ว เรารู้กันอยู่แล้วว่าเออโซนเนี้ยเราจะรอตรงไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะคะ ก็ต้องเรียนแล้วนะคะทุกคน วันที่ ห้า สิงหาเนี่ยนะคะ เราจะมีคอร์สนะคะ คอร์สทองเนี่ยแหละ คือเนื้อหาเนี่ยเหมือนกับคอร์สทอง คอร์สใหญ่ของ Bravo เลยนะคะ แต่ว่าเป็นการมาเจอตัวกันนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตนะคะ ด้วยราคาย่อมเยามากๆ แค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟิล์มจะบอกทุกคนว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่แบบเฮ้ยอยากที่จะลองเข้ามาเทรดดู อยากจะลองศึกษาดู หรือว่าใครเนี่ยเทรดทองอาจจะแบบเฮ้ยชอบลงทุนในทองแท่งอยู่แล้ว หรือว่าเทรดทองออนไลน์แบบฮั่วเซ่งเฮงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ อยากจะลองตลาดนี้ดู ข้อดีของตลาดนี้คือมันเทรดได้ทุกวันนะคะ มันเทรดได้ทุกวัน มันเก็บมันเก็บกำไรได้ทุกวันนะคะ เป็นการเก็งกำไรระยะสั้น เป็น day trade อย่างเงี้ยนะคะ คือฟิล์มก็มองว่ามันสามารถที่จะเพิ่มโอกาสทำกำไรให้กับเราได้ รวมถึงพฤติกรรมทองอ่ะ ไม่ต้องเป็น day trade ก็รู้ได้ คุณก็ไปใช้พฤติกรรมทองใน time frame week หรือว่า time frame day เล็กสุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีประโยชน์ในการเทรดทองคำแท่งเช่นเดียวกัน คือคอร์สทองอ่ะฟิล์มบอกเลยว่ามันครบและจบ และอยากให้ทุกคนอ่ะได้เรียนคอร์สทองจริงๆนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้ ทองคำเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็นสากลทั่วโลกใช่ไหมคะ เอาความรู้นี้ไปอ่ะเทรดทองได้ตลอดชีพอะโคตรคุ้มในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเจอตัวโค้ชทั้งทีมนะคะ เจออาจารย์เต้ย เจอโค้ชโอ๊ตนะคะ ที่มาช่วยสอนในเรื่องของ Demand Supply ด้วย Demand Supply เนี่ยก็เป็นอะไรที่เอาไปเทรดได้ทุกผลิตภัณฑ์ไม่ใช่แค่ทองด้วยนะ เออ ไปเทรดหุ้นก็ได้ ไปเทรดคริปโตก็ได้ ไปเทรดใครจะเทรดอะไรอะไรก็ตามที่มันมีกราฟอะใช้หลักการของ Demand Supply เทรดได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นพิมก็เลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดกับราคานี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักแอดมินไป คอร์สเทรดทองอย่างไรให้เป๊ะปังนะคะ เรียนสดพร้อมกันวันที่ ห้า สิงหานะคะ โอเค นั่นแหละทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เรามีแผนแล้วเนาะ รอ sell นะคะ หนึ่งนี้ ตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็ข้างบนนี้ หนึ่ง จุดนะคะ ส่วนแผน buy เนี่ย พิมมองว่า มีโอกาสที่จะลงถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ไง ไอ้ระหว่างทางเนี่ยนะคะ ไอ้ระหว่างทางเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บเด้งได้สั้นๆ อย่าลืมลดเสี่ยงก่อนนะคะ เพราะว่าสวนเทรนด์โอเคไหมคะ อืม แนะนำให้มองหน้าเทรด sell เป็นหลักก่อนและกันนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแผนเทรดทองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่องไว้ในใจเสมอเลยนะคะ หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบ หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะคลิก buy นะคะ อย่าลืมตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเทรด buy อ่ะด้วย pattern อะไร มีกรอบมีโซนตรงไหน แล้วเราจะเก็บกำไรเท่าไหร่ ระยะ เอส แอล เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตอบคำถามนี้ไม่ได้ เรากด buy ไปก่อนอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเฮ้ย มันลงมาเยอะแล้ว มันน่าจะขึ้นได้แล้ว ความคิดนี้นะคะทุกคน มันลงมาเยอะแล้ว น่าจะขึ้นได้แล้วนะคะ พาเสียหายมาแล้วหลายรอบ โอเคไหมคะ ตอบตัวเองให้ได้ค่ะ ว่าถ้าจะกด buy กดด้วยเทคนิคอะไร เอส แอล อยู่ตรงไหน จุดสุดท้ายที่นั้นจะยอมอ่ะ คือตรงไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่ตอบตัวเองตั้งแต่ต้น เราก็จะปล่อยให้มันลากไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งเนี่ยเราสวนเทรนด้วยใช่ไหมคะ มันก็จะลากเราลากเราลงไป จนแบบเฮ้ยเราไม่กล้า cut แล้ว เพราะมัน loss เยอะมากนะคะ หรือว่าเราก็จะปล่อยให้พอร์ตมันแตกไป เพราะฉะนั้นอย่าเป็นแบบนั้นนะคะ เทรดตามเทรนแน่นอนดีที่สุดนะคะ ถ้าจะสวนเทรนต้องตอบตัวเองให้ได้ตามคำถามที่ฟิล์มบอกไปเมื่อกี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากรู้หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวฟิล์มจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Bravo Trade Academy ในทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย